สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกันอีกคือเก่ากับเขยหล่าเนาะ พ้อกันในวันที่ 5 เดือน 7 2025 พี่น้อง ยามค่ำๆ มื้อนี้ฝนตกเมิดมื้อ ตอนนี้กะตกมาปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะ เสียงกบเสียงเขียดกะฮ้องแซวแซว เขยหล่าก็ออกมาเลี้ยงงัว ป้าดำก็เลี้ยงคือกันเนาะ ป้าดำก็เลี้ยงงัว เขยหล่าก็ออกมาเลี้ยงงัวทางพี้ ลัดงัวอยู่ทางพี้พี่น้อง ทางพุ้นสิเป็นควาย น้องสาวหล่ากับน้องกร ลัดทางพุ้นเนาะ ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กพี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมงแลง ก็พากันเอางัวเอาควายออกมาหากินหญ้า เล็มหญ้าไป บรรยากาศดีๆ พี่น้องเอ้ย เสียงกบเสียงเขียดฮ้องแซวแซวเลย ค่ำๆ แล้วก็เริ่มฮ้อง คันแม่นว่าบ่มืดฝนนี่ โอ้ ตะเว็นยังสูงเด้ แต่อันนี้มันมืดฝน บ่แม่นมืดฝน ฝนตก ฝนตกริน หว่างช่วงเช้านะ โอ้ แฮงอีหลีหลอ แฮงจนว่าน้ำสิแตกแก่งพุ้นแหละ แต่บ่เหิง ช่วงค่ำก็มีแต่รินริน รินมาเรื่อยๆ เนาะ เอางัวมากินหญ้า เล็มหญ้า ทั้งงัวทั้งควาย ควายอยู่ส้นทางพุ้นเนาะ กินไปกินไป บางทีก็ลัดบ่แพ้ <laughs> ลัดบ่แพ้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวไฮ่นี่สิหมดไฮ่แหละ งัวกินควายกิน ยังเหลือส้นทางนั้นน้อยหนึ่ง <laughs> ไปนะ ยังเหลือแต่โต จักหน่อยงัวจักหน่อยควาย เที่ยวเปลี่ยนกันกัดอยู่ พู้น คนเลี้ยงควายทางนั้น ໂອ້ຍ ໂດຍ ເຮັດຫຍັງ? ໂດຍ ຫຍັງ? ຫຍັງເດນີ້? ນ້ຳບໍ່?
ໂອ້ຍ
ເດີ ອ້າວ ກໍລາວເອົານ້ຳມາໃຫ້ພໍ່ກິນ.
ໂອ້ຍ ກະຖືມາຕິໂຕຈ້າ.
ມັນກໍໝົດແລ້ວ ກິນແລ້ວກໍໄດ້.
ເອົາຫຼາຍໆ ຮູ້ຢູ່ໂຕກິນນ້ຳຫຼາຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເອົາຊ່ຳຄະໄລຫາມານີ້.
ໂອ້ຍ
ນີ້ ກິນໄດ້ໄໝ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ເລັວໆ
ມາຫາພໍ່. ຝົນຕົກກະຈັນຈອນ.
ອັນນີ້ວ່າຄົນຊິມາລ້ຽງໂບ້ຊອຍນະ.
ຫຶ? ເຂົ້າໄປໃນນະ.
ເອົາມານ້ຳນະມາ.
ອ່ະ ບອກແລ້ວແມ່ລູກ.
ຂອບໃຈເດີ້.
ໂຍນໃຫ້ເຫັນຕິ. ແລ້ວອອກໄດ້ເສື້ອນະລູກ. ບໍ່ລົງເດ້ ບໍ່ລົງເດ້. ຝົນຕົກນະ. ກໍເລີຍແມ່ພາເມືອ ໂທລະສັບ.
ຈັກໂມງລະ?
ຫົວ ໂທລະສັບເຈົ້າກໍບໍ່ງົງບໍ່ນີ້.
ຫຍັງ?
ຖາມໃຫ້ ງົວລົງກິນເຂົ້າ.
ເຮັດຫຍັງ? ມື້ນີ້ກໍກິນ ເມື່ອກີ້ກໍກິນໄປອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ງົວກິນໝົດຄັກໆ ໄຮ່ນີ້ບໍ່ເຫຼືອດອກ. ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວດອກ ເບິ່ງຄັກແລ້ວໄຮ່ເທິງໝູ່ນີ້ ງົວກິນຄວາຍກິນໝົດ. ໂອ້ ທາງນີ້ຫຍ້າຫຼາຍເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເອົາເຂົ້າມາ ຫຍ້າເຕັມເລີຍ. ຄັກອີ່ຫຼີ ເຂົ້າຊຸມດຳໃໝ່ນີ້ ຝົນຕົກມາໃຫ້ ຄຸມກຳເນີດຫຍ້າ.
งามๆเลยพี่น้องเอ้ย มีน้ำแล้วกะบัดนี้แดดออกมาแฮงกะเต็กสิเขียวขึ้นเลยข้าวนี่เนาะ คันแดดออกแล้วมันเร่งให้ข้าวเขียวไว งามไว คันฝนตกตลอดก็ให้ข้าวก็บ่อยากขึ้น มันบ่ได้ถืกแสงแดด นี่แหละชีวิตประจำวันของคนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ของเขยหล่าเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย คันบ่เลี้ยงบัดบ่ได้ มันก็อยากคือกัน คนก็ยังกินเนาะ มันก็กินคือกัน ลูกชายก็ลงมาเลี้ยงนำกับแม่พู้น แต่ว่าอยู่กับซาเล้งพู้น กับป้าดำ อยากมานำ ฝนตก ภาพมัวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง โทรศัพท์อยากโหลแน่ ภาพก็เลยมัว วึบเข้าวึบออกอยู่ ขอโทษขออภัยหลายๆ ทนเบิ่งไปเด้อพี่น้องเด้อ พู้นตะเว็นกำลังเห็นน้อยหนึ่ง โอ้ ยังอยู่สูง หยัง หยัง ปะสิให้มันไปเฮ็ดหยัง ให้มันกินนี่ก่อน มันมีหญ้าหลายอยู่ หญ้า อิ่มแล้วสามโตนี่พู้น กวาดกวาดกวีดกวาดกวีดอยู่ อยากมาหาพ่อ โอ้โห สิลงแต่รถนะ มาเลยพี่น้อง มาเลย ย่างมาเลย ย่างมาเลย พู้น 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 ย่างมาหากแว่แต่น้ำ แว่แต่น้ำ คันจ้องสิพาหงายท้องอยู่ดอก กั้งดีๆ กั้งดีๆ อย่าแล่นลูก อย่าแล่น กั้งดีๆ โดย ไปไสลูก ถือ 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 ไปไส เด้แม่อยู่ ถือนำกัน ถือนำกัน อีหยัง ไปไสบัดนี้ สิไปไส โอ้โห เที่ยวอยากเล่นน้ำแล้วกันเนี่ย ไปฮอดรถแล้วขี่ไปพู้นเด้อ ลงไปเฮือนป้าดำพู้น อยากเล่นน้ำเด้อฮะ นั่น เบิ่ง เบิ่ง อ้าย เบิ่ง เบิ่ง ป้า ขอโทษขออภัยพี่น้อง จักหน่อยก็เฮ็ดตีล้มเด้อ ของอยากเล่นน้ำนะ คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี